สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้นะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินความรักในปักหลังของเดือนสิงหาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีมังกรได้ไพ่นางสีดาได้ไพ่พระศิวะและได้ไพ่พระแม่ธรณีนะครับแสดงให้เห็นได้ว่าการงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องทำงานอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเล็กน้อยอาจจะต้องทำงานมุ่งเน้นอยู่คนเดียวอาจจะขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยได้ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าตัวคุณนั้นเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆแล้วการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จได้แต่อาจจะดูเหมือนหัวเรียวกระเทียมลีบสักนิดนึงนะครับต้องเรียกว่าต้องมีความมุ่งมานะมีความตั้งใจความสามารถของคุณนั้นจะบ่งบอกได้ว่าคุณนั้นมีความสามารถและทำงานอะไรก็ประสบความสำเร็จนะครับซึ่งแสดงให้เห็นว่าหากคุณทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจเจ้านายคุณคนแวดล้อมคุณคู่ค้าคู่สัญญาของคุณนั้นจะเห็นผลงานและความตั้งใจของคุณมีโอกาสที่จะได้รับการโปรโมทมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจะทำให้การงานของคุณนั้นมีความมั่นคงกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นนะครับในช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะต้องเหนื่อยสักนิดนึงคุณอาจจะต้องว้าเหวสักนิดนึงหรืออาจจะทำงานแบบมีเงื่อนไขมีข้อต่อรองชั้นพิเศษที่จะทำให้คุณนั้นอาจจะค่อนข้างมีความเครียดสักเล็กน้อยอย่าพยายามหงุดหงิดไปกับปัญหาต่างๆคุณเป็นคนที่มีความสามารถและแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องทำใจว่างๆสักนิดนึงแล้วก็มุ่งมั่นในการทำงานแสดงผลงานให้เต็มที่สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าโอกาสดีๆจะเข้ามาหาคุณคุณจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและรู้ทุกขั้นตอนจะก่อให้เกิดทำให้การงานของคุณนั้นมีความเป็นปึกแผ่นมีความมั่นคงซึ่งจะต่อยอดทำให้การงานของคุณนั้นสามารถที่จะสร้างความมั่นคงให้กับคุณและครอบครัวได้อย่างถาวรเลยทีเดียวดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้หากใครมีความตั้งอกตั้งใจอาจจะเป็นงานเสริมงานหลักแต่สุดท้ายแล้วอาจจะเป็นงานหลักให้กับตัวคุณได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับสำหรับในเรื่องของการเงินนั้นชาวลัคนาราศีมังกรคุณได้ไพ่พระแม่คงคาได้ไพ่พระพรหมฤาษีและได้ไพ่พระอาทิตย์บ่งบอกได้ว่าชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความใจดีในเรื่องของความที่ตัวเองนั้นเป็นคนใจอ่อนในบางครั้งบางคราวนะครับจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ฉลาดและมีความสามารถแต่บางทีคุณอาจจะเห็นคนที่เดือดร้อนหรือคุณอาจจะใจอ่อนเพราะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคู่กรณีอาจจะทำให้คุณนั้นยื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือมากจนเกินไปจนอาจจะทำให้คุณนั้นเดือดร้อนได้นะครับดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้จะต้องพยายามที่จะใจแข็งนิดนึงนะครับเพราะไม่อย่างนั้นการเงินของคุณนั้นอาจจะเสียหายหรือสูญหายได้อาจจะทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของการเงินจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือคอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับในเรื่องของการวางแผนทางการเงินหรือการชี้ช่องทางทางด้านการหาเงินต่างๆนานารวมถึงมีโอกาสที่จะได้เดินทางไปต่างประเทศได้พบกับคนใหม่ๆได้ในเวลาเดียวกันนะครับ อีกทั้งชาวลัคนาราศีมังกรบางคนนั้นอาจจะไปเรียนเสริมทักษะเข้าอบรมเข้าคอร์สเพื่อที่จะหาความรู้ให้กับตัวเองชาวลัคนาราศีมังกรเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตนเองนะครับแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดรอบคอบดังนั้นในช่วงจังหวะเวลานี้เช่นเดียวกันคุณอาจจะมีเป้าหมายหรือมีการลงทุนอะไรใหม่ๆหรือมีความคิดโครงการใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานซึ่งอาจจะก่อให้เกิดลาภผลหรือโชคลาภทางด้านเงินทองหรือผลประโยชน์ที่จะตอบแทนมาสมน้ำสมเนื้ออย่างที่คุณคิดเพียงแค่ว่าช่วงนี้หากคุณคิดอะไรแล้วลงมือทำอย่างเต็มที่ลงมือทำอย่างตั้งใจผมเชื่อว่าชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้จังหวะการเงินของคุณนั้นจะมาจากสิ่งที่คุณนั้นลงมือทำสิ่งที่คุณนั้นเด็ดขาดสิ่งที่คุณนั้นตั้งอกตั้งใจแล้วการเงินของคุณนั้นก็จะเป็นผลตอบแทนที่คุณนั้นได้เต็มที่กับมันนั่นเองนะครับสำหรับในเรื่องของความรักนั้นชาวลัคนาราศีมังกรที่ยังโสดอยู่ช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาที่จะเข้ามานะครับคุณอาจจะเข้าไปพัวพันกับคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้นะครับหรือตัวคุณมีเจ้าของอาจจะไปบอกใครว่าตัวเองนั้นไม่มีเจ้าของก็ได้ซึ่งอาจจะสร้างปัญหาให้คุณในภายหลังก็ได้ช่วงจังหวะเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์นะครับมีคนให้ความสนอกสนใจแต่ว่าพอคนเข้ามาแล้วอาจจะไม่เป็นที่ถูกใจหรือมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ค่อนข้างที่อาจจะมีปัญหากระจุกกระจิกมีปัญหาความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันอาจจะต้องระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับพยายามเปิดเผยพยายามที่จะอยู่พยายามที่จะอธิบายให้กับคู่รักหรือคู่ครองของคุณให้เขาอกเข้าใจและมีความเชื่อใจซึ่งกันและกันตัวคุณนั้นความรักของคุณนั้นก็จะมั่นคงแข็งแรงยั่งยืนอย่างแน่นอนนะครับเพราะจริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่มีความสามารถอาจจะไม่ค่อยง้อใครแต่ก็ขอให้ลดลาวาศอกกับคนใกล้ตัวจะทำให้ความรักของคุณนั้นราบรื่นและประสบความสำเร็จสุขสมหวังอย่างแน่นอนและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงปักหลังในเดือนสิงหาคมนี้ครับ